การประชุมในวันนี้เป็นการประชุมวิชาการประจำปีค่ะ ซึ่งจัดต่อเนื่องมา ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ แล้วก็ทุกๆปีค่ะ จะเป็นปีของการแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ชื่นชมยินดีให้กับโรงพยาบาลค่ะ ที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาและก็รับรองคุณภาพสถานพยาบาลของเขา ในแต่ละปีเราก็จะมีโรงพยาบาลนะคะที่ผ่านการรับรองนะคะ เพิ่มมากขึ้นเป็นปริมาณทุกปีก็สะท้อนการพัฒนาคุณภาพที่เกิดขึ้นโดยโรงพยาบาลค่ะ ปีนี้จัดเป็นปีที่ ยี่สิบห้า นอกจากการแสดงความยินดีแล้วนะคะ ก็จะเป็นเวทีของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์ค่ะ ของคนทำงานหน้างานค่ะ ก็จะเอาประสบการณ์ที่พัฒนาคุณภาพในโรงพยาบาลมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญค่ะ ที่เราจะเชิญมาจากหลากหลายวงการนะคะ เพื่อเป็นการเสริมพลังให้กับคนทำงานมีพลังกลับไปทำงานต่อ ทุกๆปีเราจะมีธีมสำคัญเพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมอะค่ะ ได้มีเขาเรียกว่าพลังสำหรับกลับไปขับเคลื่อนนะคะ งานแล้วก็เอาไป ดำเนินการชี้นำในโรงพยาบาลของตัวเองได้ ปีนี้ก็ธีมว่า Building Quality and Safety Culture for the Future Sustainability จริงๆเป็นธีมต่อเนื่องจากปีที่แล้ว ถ้าเราอยากจะทำแล้วเราเห็นว่าคุณภาพและความปลอดภัยเป็นเรื่องดี ก็อยากจะให้ทุกคนทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความสมัครใจ เมื่อใดที่เราทำเป็นพฤติกรรมปกติมันคือวัฒนธรรม และเมื่อใดที่ผู้คนในสาธารณสุขอะค่ะ มีวัฒนธรรมคือทำเรื่องนี้เป็นประจำเป็นปกติ นั่นถึงจะนำมาซึ่งความยั่งยืนค่ะ
อาจารย์คะอยากให้อาจารย์พูดนิดนึงว่าคำว่า เอช เอ อะค่ะคืออะไรและมีความสำคัญยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ จริงๆ เอช เอ คือ Hospital Accreditation ค่ะ เป็นกลไกสากลค่ะสำหรับการพัฒนาโรงพยาบาลนะคะ พัฒนาสถานพยาบาลต่างๆทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนะคะที่มีการใช้กัน กลไกในลักษณะนี้ค่ะ จริงๆแล้วคือการให้โรงพยาบาลนะคะ ฝึกในการประเมินตนเอง เพื่อวิเคราะห์ตัวเองค่ะว่าตัวเองมีโอกาสพัฒนาอะไร แล้วก็พัฒนาให้ตรงกับมาตรฐานนะคะ ที่องค์กรหน่วยงานที่ทำในเรื่องของ Hospital Accreditation กำหนด ซึ่งก็จะเป็นหน่วยงานที่เขาเรียกว่า Third Party อะค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ External Evaluation Organization ก็คือองค์กรภายนอกกำหนดมาตรฐาน แล้วที่สำคัญก็คือว่าการทำ Hospital Accreditation หมายความว่าเขาสามารถทำแล้วทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันสะท้อนตามมาตรฐาน แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ดังนั้นการรับรองคุณภาพที่เรียกว่า Hospital Accreditation เป็นกลไกสากล แล้วก็มาตรฐานเนี่ยจะสอดคล้องกับองค์กรที่รับรองเรื่องต่างๆเหล่านี้ ตัวอย่างก็มีหลายอย่างค่ะที่ทำเรื่อง Hospital Accreditation ต่างประเทศก็คือ เจ ซี ไอ นะคะ องค์กรทุกประเทศก็จะมีในลักษณะขององค์กรที่เรียกว่า External Evaluation Organization ค่ะ
ตรงนี้จะมีประโยชน์กับประชาชนยังไงบ้างอะคะ
ก็จริงๆ เมื่อใดก็ตามที่สถานพยาบาลนะคะ หรือผู้ให้บริการพัฒนาระบบนะคะ เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนนะคะ จริงๆ เวลาที่เราทำเรื่องของคุณภาพอะค่ะ เราจะดูความต้องการของประชาชนเป็นสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือสนองความต้องการในสิ่งที่ประชาชนต้องการ เขาใช้หลักที่เรียกว่าผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง อีกด้านหนึ่งก็คือความต้องการที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเป็น health need อันนี้เป็นเรื่องทางวิชาชีพก็คือได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ ดังนั้นถ้าสามารถพัฒนาคุณภาพตอบโจทย์ทั้งความต้องการของประชาชนในเรื่องของผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง เช่นผู้ป่วยเองต้องการความรวดเร็วความอะไรหลากหลายอย่างเนี่ย balance กับในเรื่องของความต้องการด้านเจ็บป่วยตามมาตรฐานวิชาชีพ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนที่จะได้รับบริการที่ดีมีคุณภาพและปลอดภัยค่ะ
คือจะลดในเรื่องของความรุนแรงในโรงพยาบาลด้วยได้ไหมคะความปลอดภัยของบุคลากร
อ่าจริงๆแล้วในกระบวนการ Hospital Accreditation ของประเทศไทย เรามีเป้าหมายความปลอดภัยอยู่ สาม เรื่อง เป้าหมายแรกก็คือเพื่อประชาชนปลอดเพื่อคนไข้ปลอดภัยก็คือ patient safety ซึ่งเป็นประเด็นที่ global หรือทั่วโลกเขาขับเคลื่อน แต่พอประเทศไทยอะค่ะจริงๆก็ต้องขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ตั้งแต่สมัย ได้ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่สมัยท่านอาจารย์โสพลที่บอกว่าเราน่าจะมีในเรื่องของดูแลบุคลากรด้วย ก็เลยมีการกำหนดเป้าหมายความปลอดภัยที่ท่านรัฐมนตรีในช่วงนั้นคืออาจารย์ปิยะสกลประกาศก็คือเรื่องของ personnel safety ก็คือบุคลากรปลอดภัย แต่เพื่อที่จะให้กลไกเหล่านี้อยู่อย่างยืนยาว ก็มีดำริว่าน่าจะบูรณาการเข้าไปในมาตรฐานของการรับรองคุณภาพ ดังนั้นก็จะเน้นทั้งผู้ป่วยปลอดภัยแล้วก็บุคลากรปลอดภัย แล้วก็พอช่วงหลังสถานการณ์โควิดเราก็พบว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเพียงแค่สองส่วนนี้อาจจะไม่ใช่ ก็เลยมีการประกาศแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมว่าน่าจะแตะที่ people หรือประชาชนปลอดภัยด้วย ก็แตะกับทีมงานปีนี้นะคะ ว่าโรงพยาบาลเองเนี่ยเวลาที่เราออกแบบระบบบริการเนี่ยนอกจากเราจะดูแลคนไข้ในโรงพยาบาลละเราต้องออกแบบระบบบริการคำนึงถึงคนในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการใช้สิ่งของอะไรต่างๆ ที่คำนึงถึงความยั่งยืน เพราะนั่นจะส่งผลกระทบให้ประชาชนที่เขาอยู่ดีๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ปลอดภัยได้ อันนี้ก็จะเป็นอีก step หนึ่งค่ะ
แล้วช่วงนี้จะต้องมีกระบวนการอะไรแนะนำกับโรงพยาบาล
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยกลไกพวกนี้นะคะ โรงพยาบาลเองจริง ๆ ในมาตรฐานนะคะในมาตรฐานที่กำหนดเนี่ยก็จะมี part ของบุคลากร ที่เราจะให้ความสำคัญกับบุคลากรในในสี่ประเด็นที่ชวนโรงพยาบาลทำเนาะแต่พอดีว่ามาตรฐานเนี่ยเราเป็นชี้นำให้สมัครใจเป็นเหมือนกับชี้องค์ความรู้ว่าควรจะพัฒนาอะไร เรื่องพื้นฐานธรรมดาเนี่ยก็คือเรื่องของความสามารถและก็เรื่องอัตรากำลัง ที่เหมาะสมเพียงพอที่สามารถดำเนินการได้ เรื่องที่ สอง คือเรื่องเขาเรียกว่า workplace safety ก็คือความปลอดภัยในการทำงานที่เกิดจากสิ่งแวดล้อม environment ต่างๆ อันนี้จะ cover ไปจนถึงการดูชั่วโมงการทำงานการพักผ่อนการอำนวยความสะดวก ประเด็นที่ สาม ในมาตรฐานจะพูดถึงเรื่องของ work เขาเรียกว่า work process safety คือความปลอดภัยจากการทำงานเนาะมีโอกาสติดเชื้อมีโอกาสอะไรเนี้ยจะต้องวางระบบในการป้องกันให้กับบุคลากร รวมถึงความปลอดภัยทางด้านจิตใจเนาะที่ได้รับผลกระทบกัน แล้วท้ายที่สุดเนี่ยในมาตรฐานจะกำหนดเรื่อง well-being ก็คือดูแลเรื่องสุขภาวะให้กับบุคลากรด้วย อันนี้มาตรฐานชี้นำให้โรงพยาบาลทำก็เราก็ถ้าเป็นมาตรฐานเชิงระบบของ hospital มันก็ต้อง lead มาที่ทีมนำในโรงพยาบาลให้ความสำคัญเรื่องนี้ ก็จะกำหนดยุทธศาสตร์กลยุทธ์สนับสนุนในเรื่องของช่องทางให้สามารถดำเนินการได้ค่ะ
อาจารย์แสดงว่าทุกโรงพยาบาลมีการทำตรงนี้ทั้งหมดแล้วหรือเปล่าคะหรือว่าเฉพาะที่ต้องทำจาก
ก็
เอช เอ
จริงๆจริงๆเรื่องเหล่านี้บางทีเราคิดว่า บางทีเนี่ยเขาเรียกว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าโรงพยาบาลใช้หลักคุณภาพใช้หลักคุณภาพก็คือว่าเอ้ยเราเจอปัญหาเราต้องแก้ปัญหาการใช้หลักคุณภาพคือพอแก้ปัญหาก็ต้องวางแผนในการทำเวลาที่เขาวางแผนในการทำเขาก็จะต้องดีไซน์คิดว่าทำอะไรยังไงกับใครที่อื่นทำยังไงแล้วก็ลงมือปฏิบัติกำหนดตัววัดดังนั้นถ้าใช้หลักคุณภาพอะค่ะมันสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องอยู่แล้วประมาณนั้นนะคะแล้วก็เชื่อได้ว่าในทุกๆมาตรฐานเนี่ยก็ต่างจะมีประโยชน์ชี้นำในสถานการณ์ในบริบทหรือในความจำเป็นที่แตกต่างกันค่ะ
อย่างนี้อย่างโรงพยาบาลที่เขามารับ รับประกาศนียบัตรในวันนี้ครับก็อาจจะมั่นใจได้ว่าเขาคิดเรื่องนี้กันอยู่บ้าง
ค่ะ ในกระบวนการทั้งหมดของการรับรองคุณภาพหมายความว่าเขาพัฒนาได้และพัฒนาได้อีกนะคะดังนั้นถ้าเขามีปัญหาเขาก็ต้องใช้หมุนวงล้อของการพัฒนาเขาได้ผ่านการรับรองตรงนี้เขาได้รู้จักมาตรฐานแล้วเอาไปวางแผนในการทำในโรงพยาบาลแต่เราไม่ได้หวังว่าโรงพยาบาลต้องทำสำเร็จทันทีเขารู้เขาคิดเขาทำเพราะมันต้องพัฒนาต่อเนื่องดังนั้นการรับรองจึงต้องมีการต่ออายุการรับรองประมาณอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้แต่เบื้องต้นเราสามารถพูดได้ไหมคะว่าโรงพยาบาลที่ได้รับ เอ เอ อะค่ะคือการันตีในเรื่องของความปลอดภัยของบุคลากรได้ในระดับ
จริงๆต้องบอกว่าเรายืนยันว่าเขามีระบบ ยืนยันว่าเขามีระบบในการดูแลบุคลากรและถ้าเกิดปัญหาเขามีระบบในการทบทวนเพื่อวางแผนป้องกันเพราะว่าใดๆในโลกเนาะคำว่าระบบเนาะก็คือมีแนวทางปฏิบัติมีการกำหนดตัววัดผลมีการปฏิบัติต่อเนื่องซ้ำได้และเมื่อเกิดปัญหาสามารถเอามาทบทวนหมุนกลับมาทำใหม่นี่คือมีระบบการทำคุณภาพคือการทำให้มีระบบดังนั้นถ้าเขามีระบบเขาก็จะสามารถทำและป้องกันได้แต่อย่างไรก็ตามในโลกนี้เนาะใดๆในโลก human is error มันมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดคลาดเคลื่อนแต่ถ้าเขาอยู่ในระบบรับรองคุณภาพถ้าผิดพลาดคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นเขาจะมีระบบในการทบทวนวางแผนแก้ไขป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกหรือส่งผลกระทบน้อยประมาณอย่างนี้ค่ะ
อาจารย์อาจารย์ว่า เอช เอ ควรจะยกระดับเป็นนโยบายที่ไม่ใช่แค่การสมัครใจไหมครับ
จริงๆเรื่องของการพัฒนาคุณภาพถ้าเราดูธีมงานปีนี้นะคะธีมงานปีนี้เนี่ยในความเป็นจริงก็คือว่าเราอยากให้เกิดการสร้างวัฒนธรรมคุณภาพและความปลอดภัยวัฒนธรรมคือเกิดจากการทำเพราะเห็นว่าดีเมื่อใดที่เราทำเพราะเห็นว่าดีเราจะทำเป็นปกตินิสัยแล้วนั่นจะเป็นความยั่งยืนดังนั้นเวลาที่เราสร้างวัฒนธรรมมีหลากหลายวิธีมากเลยค่ะเวลาที่เราสร้างวัฒนธรรมมีหลากหลายวิธีมากการเป็นนโยบายก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะสร้างวัฒนธรรมในขณะเดียวกันก็มีวิธีการอื่นๆตัวอย่างเช่นเราอยากมีวัฒนธรรมความปลอดภัยเรื่องการขับรถเฮ้ยเราจะทำยังไงนะให้คนคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งปรากฏว่าบอกให้คนทำคนก็ไม่ตระหนักเพราะไม่คิดว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ดีอ้าวดังนั้นเราใช้นโยบายคือออกกฎหมายถ้าไม่คาดโดนปรับคนก็ทำพอปรากฏว่าคนทำทำด้วยความเคยชินเขาได้รับความปลอดภัยเนาะแต่ในความเป็นจริงแล้วอันนี้ใช้กลไกกฎหมายแต่บางทีใช้กลไกอื่นค่ะไม่ได้ใช้กลไกกฎหมายเขาใช้กลไกที่ใช้เรียกว่า human factor engineering คือใช้กลไกทางวิศวกรรมคือตอนนี้ไม่ต้องรอกฎหมายถ้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัยมันจะดังตุ๊ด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 อันนี้เป็นการสร้างวัฒนธรรม ลดความรำคาญ คนเราคาดเข็มขัดนิรภัยไม่ได้คาดเพื่อความปลอดภัยคาดเพราะรำคาญแต่ทำให้ปลอดภัย ดังนั้นการสร้างวัฒนธรรมมีหลายวิธีค่ะ จะใช้นโยบาย จะใช้การสร้างกลไก จะใช้การตระหนักรู้ได้ด้วยตัวเอง แต่สิ่งที่ดีที่สุดการตระหนักรู้ได้ด้วยตัวเอง เป็นสิ่งที่จะอยู่ยั้งยืนยาวมากกว่าค่ะ
อาจารย์ครับการประเมิน